หยิบยกมาเล่าให้ท่านผู้ฟังเนี่ยได้รับฟังกัน
อาครับผม
สักเล็กน้อยนะคะว่าที่ท่านได้หยิบเอามาจากสวัสดีรักษา
ครับผม ครับผม
แล้วท่านมาประพันธ์เป็นชุดการแสดง
ครับ
ในระบำสัตวานเนี่ยท่านก็ได้ยกเอามาเช่นวันอาทิตย์สิทธิโชคโฉลกดีควรนุ่งสีทับทิมแดง
ครับ ครับผม
เป็นแสงฉายเพราะฉะนั้นแสดงว่าวันอาทิตย์ต้อง
สีแดงสีทับทิม
สีแดงถูกต้องใช่ค่ะวันจันทร์นั้นควรสีนวลพรายงามละไม้จันทราในราตรีเพราะฉะนั้นวันจันทร์ต้องแต่งสี
อืม เหลืองๆเหมือนพระจันทร์นะฮะโอเค
ถูก ต้อง วันอังคารวันดีสีสมัยควรสวมใส่สีชมพูชูราศีวันอังคารแต่ง
สีชมพูครับ
ชมพูวันพุธบริสุทธิ์ผุดผ่องดีควรนุ่งสีเขียว รสสุคนสีอะไรคะ
สีเขียว
แน่นอนสีเขียวค่ะวันพฤหัสสีเขียวอ่อนเรายอกย้อนแต่งจำปาสถาผลอ่ะทำไมวันพฤหัสดันเป็นสีเขียวล่ะ
เขียวอ่อน
เขียวอ่อน
ครับ
ทำไมถึงไม่เป็นสีส้ม
สีส้มตามที่เรารู้กัน
อันนี้เดี๋ยวเรามานั่นกัน
โอเคครับ
วันศุกร์นั้นคือวันมงคลเหล่าปวงชนแต่งกายาสีฟ้าครามวันศุกร์
ครับ สีฟ้า
สีฟ้า
ก็จะตรงตามที่เราเหมือนเราท่องมาแต่จะติดอยู่วันพฤหัสเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับ
นะคะ ถูกต้อง วันพฤหัส คราวนี้วันพฤหัสนั้นเป็นยังไง ก็มีในเนื้อหาที่เราได้ศึกษาว่าในการที่จะแต่งสีตามอย่างเงี้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงมาในสมัยรัชกาลที่5
ครับ อ๋อเกิดการเปลี่ยนแปลงในช่วงนั้น
ประมาณนี้ใช่ใช่เรื่องราวของการแต่งกายเนี่ยสีต่างๆเราก็มีการที่นำเอาวัฒนธรรมจะเห็นได้ว่าอันนี้ที่แต่งถวายในสมัยรัชกาลที่2
ครับ ครับผม
ถูกไหมคะแต่ท่านอาจารย์ปานีได้ศึกษาวัฒนธรรมของตะวันตกด้วยค่ะ
ครับ อ๋อ
ว่าตะวันตกจะไม่แต่งกายเหมือนคนไทยที่
ครับ
วันจันทร์จะต้องแต่งสีนุ่งก็คือผ้านุ่ง
สีนี้สีนี้ <coughs> ครับผม
ห่มก็คือผ้าสบาย
อา
คนละสีอันนี้ไม่และท่านได้เอาวัฒนธรรมของต่างชาติ
ครับผม ครับ
ของตะวันตกที่แพร่หลายมาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่5 นำมาจับด้วยเพราะว่าขอืงต่างชาติเนี้ยเวลาเขาแต่งกายเขาจะไม่มา
ครับ อ ม ไม่มีเรื่องตรงนี้
ไม่มีเรื่องตรงนี้จะไม่เป็นสายมูแบบเรานะคะเขาก็จะวันอาทิตย์เขาก็แต่งเลยสีแดงสีอะไรสีสด
ครับผม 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 ครับผม
ซึ่งตรงนี้เขาก็จะมีตรงนี้เข้ามานะคะซึ่งจะไม่มากมายเหมือนเรา